ท้องฟ้า สลัวสลัวเพราะว่าเป็นฝุ่นค่ะ ฝุ่นที่มาจาก ควัน Donde viene polvo? Donde viene polvo?
¿Eh? El polvo de África.
De África.
¿Veis? El techo, el cielo. El cielo.
ท้องฟ้าที่ครึมๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ คือฝุ่นที่มาจากแอฟริกาจ้ะ ¿Qué hora es? ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็น 10 นาทีจ้า วันนี้ท้องฟ้าสลัวสลัวทั้งวันเลย เพราะว่าเป็น ฝุ่นที่มาจากแอฟริกาจ้ะ อันนี้เป็น Cuánto tiempo ya así?
Ya 2 días, venía 3 días ya como hoy.
3 วันแล้วค่ะที่ท้องฟ้า สลัวสลัวนี่ เพราะว่า เป็นฝน ฝุ่นจาก แอฟริกา
El desierto de África.
เรากำลังจะไปบ้านแม่ย่าจ้ะ เก็บ อันนี้คือต้นมะกอกที่เขาตัดเป็นต้นไม้ประดับจ้ะ สวยงามมาก อันนี้คือก๊อกน้ำดื่มจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ปิดหมดเพราะว่าโควิด ไปไหนครับ
กลับบ้าน casa la abuela.
ไปบ้านแม่ ตรงโน้นคือร้านอาหารจีนจ้ะ เดี๋ยวคุณสามีบอกว่าทำไมไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับนิ้วของแกตอนนี้ถอดเฝือกแล้วจ้า ถอดเฝือกตั้งแต่วันศุกร์แล้ว อาเบตตูเดโด
Ah,
ถอดเฝือกแล้วจ้ะ นิ้วก้อยหักจ้ะ
De aquí dolor, aquí dolor. Me duele.
แกบอกเจ็บ
Dolor, chet, chet.
เจ็บ ดู กุหลาบมีใบแล้วจ้ากุหลาบมีใบแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยก็ ออกช่อสวยงาม นี่ มันมืดแล้วนะคะ มืดมาก
Molino en Benalmádena es
เซบียา
Hace para varias marcas.
No sé qué le he dicho yo.